10โอ้โหละ50,000คูณ10เป็น500,000เลยยันแค่ กับช่วงเวลาแตกในกลุ่มของเฮียครับเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับผมโอ้ คำเตือน
มาแล้วลูก
คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาชุดสี
ครับ
มาแล้วลูก
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับแหมวันนี้ก็พบกับเฮีย2อีกเช่นเคยครับผมกับช่องเฮีย2สล็อตซิ่งครับวันนี้มาอยู่กับเกม Fortune Ox นะครับแหมของค่ายอารินนะครับเป็นหนึ่งเกมที่เฮียเนี่ย โคตรชอบเลยนะครับเพราะว่าเล่นมันเล่นสนุกนะครับผมหลายๆคลิปนะครับถ้าใครดูช่องเฮียนะครับก็จะเห็นทางด้านของ Fortune Ox เสมอนะครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวก่อนเริ่มเกมนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมที่เฮียลงนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทุกการ Subscribe นะครับตอนนี้ก็จะ 2,000 คนแล้วนะต้องขอบคุณมากจริงๆนะผมแล้วในกลุ่มก็เข้ามากันล้นหลามจริงๆนะครับต้องกราบขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาเป็น FC กับเฮียพูดคุยครับไม่เหงาเลยนะเล่นสล็อตแบบไม่เหงานะครับ แล้วก็อย่างที่เฮียบอกทุกครั้งทุกคลิปนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงพอนะ เดี๋ยวไปเริ่มเกมมาเลยครับวันนี้เฮียมาทุนเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ30,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะดันเบ็ดสู้ไปเลยนะครับกับเจ้างัวนะครับดูจะไปเท่าไหร่นะ แล้วก็มาในช่วงเวลาแตกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็ช่วงเวลาแตกของเฮียนะตอนนี้ก็ ตี 1:30นะครับผม ตามในตารางที่เฮียบอกเลยนะก็ ตี 1:30แล้วนะครับก็อยู่ในช่วงเวลาแตกกับพี่วัวเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เฮียว่าช่วงท้ายๆเนี่ยก่อนจะหมดเวลาเนี่ยแม่งปังจริงๆมีคนบอกเฮียหลายรอบแล้วนะครับ ไป ดันเบ็ดสู้ไปเลยครับเท่าไหร่ดีนะ เบ็ดละสัก300 บาทแล้วกัน ไปครับผม กับ30หมุนไป ไปครับโดดเลยหรือเปล่าว่าไงพี่งัวไม่ <laughs> เฮ้ยไปหรือเปล่า เอาเรียบร้อยครับผมโอ้โห มาถึงก็เอาเลยครับ แม่พี่งัวเราครับผมใจถึงจึงได้ครับผมใจถึงพึ่งได้ครับ ไปครับผมไปครับไปครับ โอ้โหแล้วไม่ใช่นะครับเฮ้ยเบ็ดละ300เอาเลยเหรอพี่งัวนะเฮ้ยแน่นอนจริงนะพี่งัวเนี่ย ดูดิว่าจะแตกเท่าไหร่นะครับ ขอตัวหนักมาเลยขอตัวหนักมาเลยมาโอ้ยเวน มาเบ็ดละ300แตกเท่าไหร่วะดูดิดูดิ มาอย่างนี้ก็โอเคครับผูก็เอาแล้ว 9,000 บาทโอ้ยเปิดหัวสวยครับผมกับช่วงเวลาแตกของเฮียครับโอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับผมเปิดหัวได้ดีนะเปิดหัวได้ดีนะครับ แล้วบวกมา 9,000 บาทนะครับขออนุญาตไปต่อเลยนะครับไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเฮียมาบอกเทคนิคดีๆแล้วกันนะครับของเกมงัวนะก็เฮียสังเกตเล่นมาโคตรบ่อยครับผมเล่นมานานแล้วก็ เฮียสังเกตทางด้านของ Y เป็นหลักนะครับก็วันนี้ก็ไม่ได้มาเรื่องการเทคนิคอะไรเลยนะครับก็เล่นตาม step bet ให้รู้เรื่องนะครับก็อย่างที่เฮียบอกนะ เราควร bet ให้มากกว่า20ครั้งนะครับหรือว่า20ครั้งนะต้องไม่เกินต้องไม่น้อยกว่า20ครั้งนะสมมติว่าเรามี 1,000 บาทถูกไหม เรา bet ได้50นะครับผม50ได้นะเพราะว่ามัน20หมุนพอดีนะครับ bet ได้นะ ก็เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเฮียรอบหน้าเดี๋ยวเฮียจะมาเล่นทุนน้อยให้ดูนะครับแล้วก็ตามเทคนิคให้ดูนะครับว่าเทคนิคนี้ใช้ได้จริงนะ เดี๋ยวจัดให้นะครับผมเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวขอทุนเยอะๆไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า FC หลายคนบอกว่าเฮียทุนน้อยเล่นไม่ ได้ตลอดเลยอ่ะลองทุนเยอะหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ อาจจัดไปผมกูเล่นตามปกติของกูเลยนะกูเล่นปกติเฮียก็เล่นทุนเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ค่อยได้ลงนะเพราะว่า FC เนี่ยหลายๆคนเห็นแล้วก็สลดใจนะครับเพราะว่ากูทุนน้อยกูจะเอาทุนไหนไปเล่นแบบเฮียวะ เฮ้ยมันจะโดดไม่หยุดเลยเหรอเนี่ย มาแล้วผมแหมนึกว่าจะโดดไม่หยุดแล้วไม่จ่ายตังค์เลยนะครับ บวกมา 6,000 บาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดัน bet ขึ้นเลยแล้วกันนะ เล่นสไตล์เฮียนะครับไม่ปกติเฮียจะสอนไล่ bet นะครับแต่ถ้าเล่นสไตล์เฮียต้องเล่นแบบนี้เท่านั้นครับผม30หมุนไป กำไรแล้วกำไรแล้วไม่สนแล้วไปครับผม แต่อย่างที่เฮียบอกนะยังไงนะครับก็ต้องเล่นตามช่วงเวลาของเฮียนะครับถ้าไม่เล่นตามช่วงเวลาของเฮียนะในกลุ่มนะครับบอกเลยโอกาสที่จะมาหรือว่าโดนเนี่ยง่ายมากนะครับ แล้วยังไงดอกนี้โอ้โห หมดไอ้กักเสื้อเนี่ยไม่ยอมโดดนะครับ วายให้วายมาดีว่ะวายมาดีว่ะวายมาดีว่ะ เฮียว่าใกล้แล้วผมสไตล์เนี่ยเฮียไม่เคยพลาดนะครับ ไปยังไงครับวัยรุ่นโอ้โหสายเทาได้อยู่นะโอเคผมโอ้โห มาแล้วผม ไม่โดดไม่เป็นไรได้ทองก็ดีครับผมมา 20,000 บาท เฮ้ยนี่มันกินทุนกูเข้าไปแล้วนี่มัน ทุนกู 30,000 มึงเอาเหลือ 29,000 แล้วเจ็ดเค ไม่เป็นไรนะได้ 20,000 นี่ก็โอเคนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปเฮียนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เฮียลงนะเฮ้ยเฮียเคไปแล้วผมโอ้โห กับช่วงราแตกของเฮียในกลุ่มครับผมไปเด้ไปเด้ส้มไม่เอาส้มไม่เอาน้อยไปน้อยไปครับผม <laughs> มาโอ้ยส้มไม่เอาไม่เอา <laughs> ส้มไม่เอาผม ประทัดว่าไงประทัดไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ไอ้เหี้ยเหมือนสั่งได้เลยนะครับ เฮ้ยอันนี้เอาเต็มหน้าไปเต็มหน้าไป แม่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เอาอันนี้เอาเต็มหน้าไปเต็มหน้าไปเต็มหน้าไป เรียบร้อยคูณ10โอ้โหละ 50,000 คูณ10เป็น 500,000 เลยยันแค่ กับช่วงเวลาแตกในกลุ่มของเฮียครับเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับผมโอ้โห อย่างไอ้ซึ้นใจครับเลิกเลยครับผม เฮ้ยมันมาตัวแพงเลยอ่ะเพื่อนๆโอ้โหไหลเป็นน้ำครับขออนุญาตดูจังหวะไหลไปก่อนแล้วกันนะเงินอยากเห็นเงินมันไหลเรื่อยๆนะครับ โอ้โหบวกมา500,000 บาทครับผมกับช่วงเวลาแตกในกลุ่ม VIP ของเฮียนะครับ โอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องแตกนะครับ โอ้โหแล้วไปต่อหรือเปล่า แหมทุน เรามีอยู่40,000นะไปต่ออีกหน่อยดีกว่านะอีกนิดนึงนั่นอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> เฮ้ยแค่โอ้โหเอาอีกแล้วผม โอ้โหมาจริงๆด้วยครับ โอ้โหอย่างนี้ชื่นใจครับรู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยครับ บวกมาอีก40,000 บาทครับผมเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะวันนี้แม่งเอาว่ะเกมงัว โอ้โหหลายคนบอกเกมงัวแตกดีจริงเฮียชอบมากนะมันแตกดีนะครับก็เดี๋ยวครบ5หมู่นี้เดี๋ยวพอเลยแล้วกันนะ เฮ้ยอย่าบอกนะแตกนอกแตกในแตกในอุ่นจังแล้วแตกนอกเอ้ยเต็มหน้าโอ้โห ยังเท่เฮ้ยโอ้โหไม่หยุดแน่นอนครับผมแบบนี้ครับโอ้โหกับช่วงเวลาแตกของเฮียครับในกลุ่ม VIP เอาเรื่องนะ โอ้โหแล้วบวกมาอีก100,000 บาทครับนี่ต้องพอแล้วนะครับอย่างนี้ต้องพอเลยนะอีก4หมุนว่ายังไงครับไปต่อไหมอีกนิดแล้วกันอีกนิดแล้วกันบวกมาขนาดนี้แล้วไปอีกนิดแล้วกันไปอีกนิด มา โอเคครับผมวันนี้ก็พอดีกว่านะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เฮียลงนะครับผม แล้วก็เฮียแล้วก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามเฮียไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับทุกคลิปนะครับ แล้วก็นะครับถ้าใครนะครับผม จะเข้ากลุ่มฟรีเฮียนะก็กดได้ก็เข้าได้เลยนะครับเฮียไม่ขัดนะครับไม่ติดนะ ไม่ต้องมาพูดเรื่องสล็อตหรือว่าอะไรก็ได้นะครับก็คุยกันเรื่องปกติก็ได้นะครับก็ตอนนี้ก็จะ 3,000 คนแล้วนะต้องขอบคุณจริงครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับมากมายนะครับ แล้วก็ใครที่ เขาเรียกไงอ่ะ อยากเล่นแบบนี้นะไม่แนะนำเลยนะครับแบนเลยนะเพื่อนๆนะไม่ดีเลยนะครับเฮียเห็นเฮียได้อย่างนี้นะเวลาเฮียเสียเฮียก็เสียนะครับผม ก็ไม่เล่นดีกว่านะครับดูเพื่อความบันเทิงพอนะ และไงก็ฝากติดตามช่องเฮีย2ซอสซิ่งกันด้วยนะกันนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับถ้าเฮียมีสูตรดีๆก็จะแนะนำอีกในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ